สวัสดีค่ะทุกคนคลิป Speedbuild วันนี้เราจะมาสร้างบ้านให้กับคุณทิฟฟานี่เบอร์รี่คุณทิฟฟานี่เบอร์รี่ก็คือ generation แรกของ Notsoberry Challenge นะคะที่เรากำลังเล่นอยู่นะคะ แล้วก็มีคุณผู้ชมแบบตอนที่เราไปรีวิวคุณชิมิกับภาค High School Years ก็มีคุณผู้ชมแบบถามมาว่าแบบเออคุณมีจะกลับมาเล่น Notsoberry ไหมคะ บอกตรงๆว่ากลับ เพราะว่าดิฉันสร้าง challenge อะไรไว้แล้ว ดิฉันจะต้องทำให้มันสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็น Short Lifespan Legacy Challenge 22 Day Cast Challenge หรือว่า Notsoberry คุณเตรียมดูได้เลย 10 Generation นะคะ ขอให้คุณผู้ชม <laughs> ยังอยู่กับเราจนถึง 10 Generation เนอะ10 Generation ทำไม ก็แค่ปากซอยปะนิดเดียวคุณผู้ชม <laughs> บ้านของคุณทิฟฟานี่เนี่ยมันก็ชัดเจนมาตั้งแต่แรกแล้วเนอะว่าจะเป็นในสไตล์ของความแบบ modern นิดนึง แล้วก็ใน description ของตัวละครตัวนี้นะคะกฎกติกาของ Notsoberry เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วมันก็จะมีติ๊กให้คุณเลยอะว่าแบบคุณจะต้องผ่านอะไรบ้างคุณถึงจะ move on ไป generation ต่อไปได้นะคะ ซึ่ง generation แรกเนี่ยนะคุณทิฟฟานี่เบอร์รี่ของเรา ชีก็จะต้องเป็นคนที่ชอบความแบบ luxu นิดนึง แต่ว่าไอ้บ้านสองหลังแรกมันก็ยัง luxu ไม่ได้มากคุณผู้ชมนึกออกไหมเพราะว่าเงินยังไม่มีแต่ว่าก็เข้าใจตอนนี้เล่นมาเรื่อยๆ เราคิดว่าเราผ่านมาครึ่งทางแล้วนะสำหรับ challenge เนี้ยเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเออทำไมคุณลิวซิมซี่เขาถึงให้ generation เนี้ยชอบความ luxury เพราะว่าเงินมันดีมากคุณผู้ชม เงินในอาชีพ scientist เป็นอะไรที่ดีมาก ตอนนี้งานน่าจะอยู่ในเลเวล 7 ไม่ก็ 8อะดิฉันจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ น่าจะประมาณ 7 หรือ 8 เนี่ยแหละ แล้วชีอะทำงานวันหนึ่งแบบ performance ได้ดีๆนะคุณผู้ชม 2,600 ต่อวัน ก็คือแบบเงินแบบโอ้โห เงินสะพัดแล้วจะไหนไหนก็คือมีการที่คุณทิฟฟานี่จะต้องมีmetal กับคริสตัลใช่ไหมพวกแร่ธาตุต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย มันสามารถขายได้ แล้วการที่คุณทิฟฟานี่เนี่ยไป experiment หรือว่าไปเขาเรียกว่าอะไรคะ ไปฝึกการทดลองไปฝึกคิดวิเคราะห์แยกแยะกับอุปกรณ์การงานของชีต่างๆอ่ะ คุณผู้ชมมันได้upgrade part ด้วยนะ คือทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองแล้วมันหาเงินได้ง่ายมากสำหรับอาชีพนี้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่เคยเล่นอาชีพนี้เลย แล้วก็ไม่เคยคิดจะเล่นด้วย มันดูแบบมันไม่ใช่ตัวตนดิฉัน ดิฉันไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์อย่างที่คุณผู้ชมรู้ไป ถ้าคุณผู้ชมดูซีรีส์นี้คุณผู้ชมก็จะรู้ว่าดิฉันงกงกเงินเงินกับการ <laughs> แปลคำศัพท์มาแบบเฮ้ยอะไรอะธาตุตัวนี้ <laughs> อ่านถูกหรือเปล่ามันเป็นศัพท์เฉพาะซะส่วนใหญ่อะเนอะเราก็ต้องพึ่งดิกชันนารีกันไว้ข้างๆเลยค่ะอากูต้องอยู่ข้างๆดิฉันตลอดเวลาเออตอนนี้นะคะ เราก็ขยับกันมาทำในบ้านแล้วนะ บ้านของคุณทิฟฟานี่เราก็มโนไว้ว่าตั้งแต่แรกเลยว่าอยากให้ออกเป็นสไตล์ modern แล้วอยากให้จบบ้านหลังที่จบแบบเป็นบ้านที่แบบ finale ของชีเนี่ยอยากให้เป็นในสไตล์ของวิลล่าแล้วพอเราได้มาเลือกลงพื้นที่สำหรับตระกูลไม่ใช่สำหรับตระกูลสำหรับทิฟฟานี่เบอร์รี่นะคะ ลงพื้นที่ตรงชื่อว่าอะไรนะเวียโรแมนซ่ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ในเมืองทาโทซาเนาะ มันสวยมากเลยอะคุณผู้ชมพอหน้าบ้านของคุณผู้ชมอะ จะหันออกไปแล้วเห็นเป็นทะเลด้านหลังเป็นภูเขา ซึ่งเราแบบหูถ้าจบลงจบให้คุณทิฟฟานี่ด้วยแบบความเป็นบ้านแบบวิลล่าชั้นเดียว ด้านหน้าเปิดแบบเห็นทะเลด้านหลังมีแบบ pool เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมไม่ต้องใหญ่มากแต่แบบเน้นความเป็นวิลล่าความ modern ความ luxury เราว่ามันแบบ perfect มาก แล้วหลังนี้พอสร้างเสร็จก็แอบแบบชอบนะคุณผู้ชม ตอนแรกอะบอกตรงว่าไม่มั่นใจเนี่ย อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอะพอเราใส่โต๊ะทานข้าวเข้าไปตรงนั้นใช่ไหมคะ floor plan มันก็จะแปลกๆหน่อยนะคุณผู้ชม <laughs> ก็เพราะว่าดิฉันก็ทำขึ้นมาจากหัวของดิฉันอย่างเดียวเลยค่อยๆสร้างไปนะคะ มันไม่ได้มีแบบมีอะไรมาแบบเป็น inspiration นะคะ ก็แค่แบบอยากได้สีมิ้นท์เพราะว่าไง she ต้องเป็นแบบ generation นี้ต้อง represent สีมิ้นท์ใช่ไหมแล้วก็พอมันมีความ luxu เนี่ยก็อยากได้ความเลื่อมทองอะคุณผู้ชม รวยโว้ยจะบอกใช่ไหม <laughs> นั่นแหละ แล้วพอมิ้นท์กับทองอะคู่สีนี้ไม่เคยได้ใช้ผ่านมือดิฉันเลยสักครั้งเดียวนี่คือครั้งแรกที่เรามาจับคู่สีนี้เข้าด้วยกันนะคะ เราก็ไปเจอวอลเปเปอร์ตัวเนี้ยจาก kit ใช่ไหม Decor to the Max แล้วมันก็ดูแบบ มันก็ดูเป็นมิ้นท์เข้มๆปะจริงๆก็เขียวอะแหละ กับทองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอ้ยมันก็แอบเข้ากันนะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าหรือว่าแต่งไปแต่งมาจนลูกตาดิฉันมองแล้วมันเข้ากันไปแล้วก็ไม่รู้นะ แต่พอได้ทำสีมิ้นท์กับสีทองแล้วชอบ ชอบเลย ลืมสีดำไปเลยคุณผู้ชม คือเราอยากได้ความไม้อ่อนๆ เพราะว่าในบ้านหลังที่แล้วอะมันมีความแบบระแนงสีดำมีความสีมิ้นท์แบบปี๊ดๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เลยอยากแบบ tone it down อยากทำให้มัน soft ลงแล้วก็ให้ความเลื่อมทองมันเข้าไปแล้วเป็นไงภาค High School Years มาไอกระจกอันนั้นนะมันก็เลื่อมทองได้สะใจ พวกของอุปกรณ์ต่างๆ marble มันก็มีลายทองเหมือนมันแบบ เหมือนมันเกิดมาเพื่อที่ฉันสร้างบ้านหลังนี้เลยคุณผู้ชมเป็นไง จินตนาการล้ำเลิศไปอีกพูดไปเรื่อยเลยค่ะ คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าเราจะมีการแซมสีชมพูไว้กับสีแดง ไม่ใช่สิ <laughs> พูดอะไรคะเนี่ยคุณมี ก็คือห้องนอนของคุณทิฟฟานี่เนี่ยเราจะมีการแซมสีชมพู เพราะว่าซิมคุณมิรุรันน่ะก็คือคุณมิรุรันคุณซีนเป็นคนสร้างนะคุณซีนที่สร้างบ้านสวยๆคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมได้ดูซีรีส์ Notsoberry เราจะทิ้งลิงก์ description ทิ้งลิงก์คุณซีนไว้ใน description box พูดให้มันถูกสักทีเถอะขอร้อง นั่นแหละค่ะ คุณก็ไปโหลดกันได้เลยนะคะ คือซิมตัวเนี้ยบอกตรงว่าเล่นไปเล่นมาแล้วแบบชีสวยมากชีแบบเฮ้ยชีสวยจริงๆคุณผู้ชม แล้วพอเข้าไปในโหมด CAS ไปแต่งตัวให้ซิม แต่งชุดไหนก็คือสวยหมดเลย แล้วในที่คุณซีนเขาแต่งตัวมาน้องจะออกแบบสีชมพูซะเยอะอะไรเงี้ย เราก็เลยเฮ้ย มันก็พอดีเลยนะกับ generation ที่ 2 เป็นสี rose ก็คือสีแดงใช่ไหมคะ แล้วตัวมิลุรันเนี่ย คุณแม่อีกคนนึงเนี่ยก็เป็นสีชมพูมันดูแบบมันพอดีเลยอะทิฟฟานี่ชอบสีชมพูออกลูกมาก็เลยเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงคะ จินตนาการดิฉันนั่นแหละ ก็เลยแซมความสีชมพูไว้ในห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้องของ generation ที่2เนี่ยแน่นอนละว่ามันจะต้องเป็นสีแดง เพราะว่าเขากำหนดมาเลยว่า generation ที่ 2 คือสี rose roses are red ใช่ไหมคุณผู้ชมนั่นแหละก็เราก็เลยสร้างนะคะ แล้วตอนนี้คุณทิฟฟานี่ก็มีลูกคนที่ 2 แล้ว ห้องนี้ก็เลยจะกลายเป็นห้องของน้องสุพรีมใช่ไหมลูกคนแรกชื่อโรกลูกคนที่ 2 ชื่อสุพรีมเข้ากันตรงไหนพี่น้องกันตรงไหน ไม่มีนึกอะไรออกก็ตั้งไปเลยค่ะคุณผู้ชม generation ที่ 3 เป็น generation ของสีเหลือง ขอบอกคุณผู้ชมไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าดิฉันมีชื่อในใจแล้ว แต่ว่ายังไม่บอกแต่ generation ที่ 4 เป็นต้นไป เราจะขอความช่วยเหลือจากคุณผู้ชม ซึ่งขอไม่เอาเป็นชื่อที่แบบเขากำหนดมาแบบสี gray อย่างเงี้ยไม่เอาชื่อน้องเกรย์อะไรเงี้ยเอาอะไรที่มันแบบเหมือนพูดแล้วนึกถึงความแบบเทาอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม อารมณ์แบบโรกใช่ไหมโรกคือสีลิปสติกที่เรานึกถึงแล้วมันก็เป็นสีแดงสุพรีมก็คือสีแบบ branding แบรนด์หนึ่งที่มัน represent ออกมาความเป็นแดงอะไรอย่างเงี้ยอยากอย่างนั้นนะคุณผู้ชมคิดถ้าใครดูมากันเรื่อยๆเนี่ยดูแล้วช่วยดิฉันคิด generation ที่4นะคะ generation ที่3ดิฉันห่วงนะคะ ชื่อนั้นดิฉันจะเอา เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าเพิ่งมาตั้งชื่อลูกดิ generation ที่3ให้เรานะ generation สีเหลืองเนี่ยมีแล้ว แล้ว generation ที่3เนี่ย ในกฎกติกาเขาเขียนว่าจะต้องสนิทกับ generation ที่ 1 เราถึงรีบเล่นทิฟฟานี่มาก อยากให้ผ่านไปเร็วๆ เพราะกลัวชีจะตุยก่อน generation ที่ 3 จะเกิด แล้วเราก็ตอนแรกว่าจะเล่นไปเรื่อยๆ แต่เราคิดว่าถ้าให้โรกเป็น generation ที่ 2อะนะ มันจะเร็วไปนิดนึง เพราะว่าทิฟฟานี่ยังมาถึงครึ่งทาง Logic Skill ยังเลเวล5เลเวล6อยู่เลยแล้วว่าจะให้คุณ Supreme เนี่ยแหละ ที่จะเป็น main character ของ generation ที่ 3 นะคะ แล้วว่ามันน่าจะแบบพอดีกัน Supreme น่าจะแบบวัย teen พอดีแล้วคุณผู้ชม ดิฉันน่ะ ดูว่าเงินของคุณทิฟฟานี่อ่ะมันได้มาง่ายมากเลยใช่ไหมเราคิดว่ามันก็จะได้มาอย่างเงี้ยง่าย แล้วบ้านนี้น่าจะเป็นบ้านที่แบบ เงินเยอะอะคุณผู้ชม แต่การที่เราจะออกไปเริ่ม generation ใหม่คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ดิฉันจะเริ่มด้วยเงิน0 บาท เอาให้มันยากเข้าไป ยากให้สุดลำบากให้สุด เพราะทำไม เพราะมีเงินแล้วมันแบบมันเล่นง่ายอะคุณผู้ชม มันต้องไม่มีเงินอะมันถึงสนุก <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็เลยมาบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเนาะ ถ้าคุณผู้ชมที่ดูgameplay แล้วแวบมาดูคลิปนี้ก็จะได้เข้าใจกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำ terrain paint แล้วนะคะ บ้านหลังนี้เราก็ตีรั้วแบบไม่ได้สูงอะไรมากเนาะ แล้วส่วนหลังบ้านก็ยังไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าดิฉันสร้างไปสร้างมาแล้วก็เงินมันก็เริ่มจะไม่พอ สุดท้าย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  และสุดท้ายสุดท้าย พูดมากี่สุดท้ายแล้วคะ มันก็สุดท้ายเนี่ย <laughs> ก็ยังจะพูดอยู่ เราอ่ะก็จะต้องไปทุบของในสำนักงาน คือ save file เนี้ยเราทำสร้างคนละ save file กับคุณทิฟฟานี่นะ ไม่ได้เอาแบบชีมาสร้างเลยนะ เพราะว่า อยากเก็บพวกตารางธาตุอะไรไว้กลัวไปเผลอลบอีกเดี๋ยวค่อย import บ้านหลังนี้ลงไปนะคะตอนเข้าไปเล่นใน gameplay เนาะเราสร้างห้องออฟฟิศห้องนี้เป็นอย่างสุดท้ายเลยเพราะว่าของต่างๆอ่ะเราได้เก็บเข้ากระเป๋าของคุณทิฟฟานี่ไว้แล้วอันนี้เราก็มาลงเป็นไกด์ให้ตัวเราเองว่าพอเรา import บ้านหลังนี้ลงไปแล้วเนี่ยเราจะเอาอะไรวางไว้ตรงไหนหรือว่าควรจะตกแต่งอะไรอย่างไรดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตอนสุดท้ายตอนที่เราอัพลงแกลเลอรี่อ่ะห้องนี้มันก็จะมีการทุบอุปกรณ์ต่างๆออกไปนะเพราะว่าเงินมันเกินที่ทิฟฟานี่ <laughs> จะเอาลงบ้านของชีได้อย่างเงี้ยคุณผู้ชมเป็นคนใช้เงินเก่งใช่ไหมสุดท้ายเดี๋ยวไฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนหมดเลยนะคะเราแอบชอบนะความแบบที่มันเป็นมิ้นท์กับทองอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วลงจบกับตัวบ้านวิลล่าที่เราคิดไว้อ่ะมันจะไปในทิศทางไหนแต่ว่าคิดว่าสีมิ้นท์กับสีทองนี่น่าจะมาแบบตอนนี้ที่หนึ่งในใจเลยอ่ะอยากสร้างอีก <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วบ้านหลังเนี้ยก็ เมื่อคุณทิฟฟานี่จากไปอ่ะมันก็จะเป็นของตระกูลเบอร์รี่ต่อไปใช่ปะแต่มันก็จะกลายเป็นของน้องโรกเบอร์รี่ก็คือน้องโรกค่ะน้องโรกได้กินบุญเก่าของคุณแม่ไปเต็มๆเลยค่ะเราก็อยากเล่นให้มันเป็นแบบครอบครัวเนาะก็คงหาแฟนหางานให้น้องโรกทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อย move ออกจากบ้านนะคะตอนที่มันไปสู่ generation ที่2แล้วเนาะซึ่งก็คิดว่าอีกไม่นานน่าจะอีกไม่กี่ episode ก็จะจบของคุณทิฟฟานี่แล้วคิดว่าการเข้าไปเล่นต่อไปจะไป move on กับ skill logic ของเขาเพราะว่าลืมทุกอย่างเกือบจะเสร็จแล้วตารางธาตุเหลืออีกแค่ก้อนเดียวก็จะครบแต่ว่ายังไม่ได้ไปหาอ่านเลยว่าไอ้ก้อนนั้นมันคืออะไรแล้วก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าคลิปนี้จะปล่อยออกไปตอนไหนจะปล่อยออกไปตอนที่ทิฟฟานี่จบแล้วหรือเปล่านะไปสู่ <laughs> Supreme แล้วหรือเปล่าหรือว่าคลิปนี้จะปล่อยก่อนเล่นทิฟฟานี่ดีก็คือยังไม่ได้ตัดสินใจเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมดูแล้วมาดูมาฟังแล้วไทม์ไลน์มันแปลกๆก็ <laughs> อย่ากับเรามากนะเพราะเราก็อัดไว้ก่อนนะคุณผู้ชมทำไว้ก่อนแล้วก็มาลง schedule ของวิดีโอในช่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นแบบทำตารางงานของตัวเองแหละจะได้เคลียร์ไปทีละคลิปทีละคลิปนะคะเพราะว่าเป็นคนเวลาลบอะไรแล้วว่าชอบแบบมือลั่นลบแล้วหายไปเลยก็คิดว่าทำเก็บไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของ Speedbuild หลังนี้นะคะคุณผู้ชมพูดเยอะมากเลยพูดจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วบ้านก็ยังไม่เสร็จก็ถ้าได้ดู Speedbuild ของพวกที่เป็น Legacy Challenge ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Short Lifespan Legacy Challenge หรือว่าอันเนี้ยเราอ่ะก็จะสร้างอะไรที่มัน necessary ก่อนก็คือมีความจำเป็นหลักมาก่อนนะคุณผู้ชมอย่างเช่น ห้องกินข้าวใช่ปะห้องนอนห้องน้ำคือต้องสร้างสิ่งที่มันจำเป็นกับซิมก่อนนะคะแล้วสุดท้ายอ่ะพอเงินมันเหลือเท่าไหร่อ่ะเราก็จะเอาตัวเองเนี่ยแหละมาตกแต่งนู่นนี่นั่นใช้เงินให้หมดไปนะมันอาจจะดูกระโดดกระโดดไม่ค่อยเป็นโซนเหมือนกับ Speedbuild ที่เป็นบ้านสร้างแล้วไม่ได้เล่น อะไรอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าอันนั้นมันก็ สร้างได้เต็มที่เลยใช่ไหมแต่อันนี้มันก็คือต้องเอาความจำเป็นมาก่อนนะคะ ก็ในส่วนของการสร้างบ้านเนี่ยมันก็อาจจะมีการกระโดดจ้ำไปจ้ำมาเยอะนิดนึงก็ขออภัยคุณผู้ชมไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ก็อยากอธิบายให้เข้าใจว่าทำไมถึงทำแบบนั้นเนาะแล้วซีรีส์นี้นะคะคือเราแบบเราชอบมากเลยนะ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่เคยได้ดูซีรีส์ Notsoberry Challenge อะก็อยากจะฝากซีรีส์นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมด้วยนะคะ เพราะว่าเราเล่นเราอ่านกฎกติกาของ generation ต่างๆ เราคิดว่ามันมีอะไรอีกเยอะเลยอะที่เรายังไม่รู้ในซิมอะต้องขอบคุณคุณริวซิมซี่นะที่เขียน challenge นี้ขึ้นมา เพราะว่า อย่าง generation ที่2อะขอแอบบอกไว้เลยว่า จะต้องตอนแรกอะเราคิดว่าจะเอา generation ที่2จัดงานแต่งงานใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมี episode หนึ่งที่คุณทิฟฟานี่แต่งงานไปใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้จัดงานแต่งงานให้คุณผู้ชมดูก็เลยจะไปลงที่ generation ที่2แต่ว่าพอไปอ่านกฎแล้วอะปรากฏว่า generation ที่2คุณผู้ชม จะต้อง ทิ้งเจ้าบ่าวไว้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่คุณจะไอที่ซุ้มแต่งงานอะก็คือจะต้องแบบ ทิ้งเจ้าบ่าวไว้ตรงนั้นฉันไม่แต่งแล้วเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนวิ่งหนีไปเลยคุณผู้ชม เป็นไง ยังไม่เคยเล่นเลยนะ สิ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอกันใน generation ที่ 2 นะคะ บ้านหลังนี้ก็ได้อัพลงแกลเลอรี่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่สร้างเสร็จเลยนะ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะปล่อยวันไหนดีนะคะ ช่วงท้ายคลิปนะคะ เราก็ได้พาชีมิมา play test บ้านหลังนี้ด้วยนะคะ ยังไงถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กด subscribe ให้เราได้นะคะ ฝาก challenge นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะ วันนี้เราไปก่อนแล้วนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ